อ่ะมาเรื่องที่สอง นะฮะก็เป็นเรื่องที่ผมคุยเกี่ยวกับเรื่องของการที่ข้าราชการตำรวจนั้น ไปลงลายมือชื่อในบันทึกจับกุม นะครับแล้ว ตัวเองก็ไม่รู้นะครับว่าในบันทึกจับกุมที่เขาไปจับกุมมาเนี่ยเรื่องของยาเสพติดเนี่ย ชุดจับกุมนั้นเนี่ย เขาได้ปฏิบัติตาม อำนาจหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ไอ้ตรงนี้เป็นประเด็นมาก พอ เราไม่รู้นะครับว่าชุดจับกุมเนี่ยไปใช้อำนาจหน้าที่โดยชอบหรือไม่แล้วพอ นำตัวมาที่โรงพัก เราในฐานะในชุดสืบสวนด้วยกัน ก็ไปลงลายมือชื่อร่วมจับกุม พอ ผลคดี นะครับมันออกมาที่ศาล ยกฟ้อง ถึงที่สุดนะครับยกฟ้องพอยกฟ้องปั๊บทางด้านของ เอ่อจำเลยนะฮะก็มีการฟ้องกลับ ฟ้องฟ้องอาญากลับนะฮะหนึ่งห้าเจ็ดแล้วก็เลือกใช้ช่องทางของปปชเพื่อให้ปปชชี้มูล ปรากฏว่าปปชเองก็สอบนะครับว่าใครไม่รู้อยู่ในบันทึกจับกุมทั้งหมดก็สอบไว้นะครับแจ้งข้อกล่าวหาโดยทั่วหน้า ปรากฏว่าคนนี้ไม่ได้ร่วมจับกุม ไม่ได้ร่วมไปที่เกิดเหตุเลย แต่ว่า เมื่อจับกุมมาแล้วนะครับตัวเขียนบันทึกจับกุมเสร็จแล้วก็ต้องลงนามในฐานะของผู้ ร่วมจับกุมด้วย ตรงนี้แหละครับก็ถูกชี้มูลแล้วก็ให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับคือปัญหาที่ตามมาก็คือว่าตรงนี้ ก็ฝากเตือนข้าราชการตำรวจนะครับในเรื่องของบันทึกจับกุม ถ้าท่านไม่ได้ไปร่วมจับกุมกับเขา อย่าลงลายมือชื่อ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ชุดจับกุมที่ไปจับกุมเนี่ย มีการใช้อำนาจโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะถ้าพูดง่ายๆคือไปยัดยาเข้ามาหรือเปล่า ไปยัดยาแล้วก็จับกุมมาดำเนินคดีแล้วปรากฏว่า พอในผลคดีอาญาเนี่ยศาลไม่เชื่อเจ้าที่ตำรวจ ศาลเชื่อว่าน่าจะมีการยัดยา ก็เลย ยกฟ้องพอยกฟ้องอุทธรณ์ก็ยืนพอยืนก็จบ พอจบปั๊บ บาปเคราะห์บาปกรรมทั้งหลายมันก็ย้อนกลับมาชุดจับกุม พอเรา นะครับไปร่วมลงนามกับเขา นะครับโดยที่ไม่รู้ว่าไอ้ชุดจับกุมนั้นเนี่ยทำอะไรไปบ้าง ตรงนี้อันตรายผมบอกเลยนะครับว่า เพื่อเป็นการป้องกันตัวเอง อย่าไปหวังเรื่องของการที่มีผลงาน เพราะอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เคสนี้ นะฮะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทางด้านของ ให้ทางด้านของ ข้าราชการตำรวจทั้งหลายนะครับจะได้ตระหนักเรื่องของการที่จะต้องรักษา สิทธิ์และก็ป้องกันเรื่องของการที่จะถูกดำเนินดำเนินคดีกลับของตัวเองด้วย นะครับอย่าไปไว้ใจถ้าเราไม่ได้ร่วมจับกุมเอง ไม่ได้ไปร่วมในการที่จับกุมนะอย่าลงลายมือชื่อ อย่าลงถึงแม้ว่าเขาจะตั้งแท่นมาแต่เราก็ไม่ลงเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ร่วมจับกุม เป็นการป้องกันตัวเอง ในอนาคต เข้าใจไหมฮะอย่างเคสนี้มาหาผมก็มานั่งคุยกันแล้ว ว่าตัวเองนั้นนะครับไม่ได้เป็นผู้ไปร่วมจับกุมกับเขา แต่ว่าพอจับกุมเสร็จแล้วตัวเองนะครับอยู่ที่ทำงานพอเขาจับมาแล้วก็ร่วมบันทึกจับกุมพอจับกุมเสร็จแล้วก็ไปลงนามร่วมพอไปลงนามร่วมปั๊บเนี่ยอย่างที่ผมเล่ามานะครับพอศาลยกฟ้องคดีอาญายก เขาก็ฟ้องกลับฟ้องกลับปั๊บก็เหมารวมนะฮะทั้งหมดเลย นะเป็นเรื่องของหนึ่งห้าเจ็ด นี่นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นดังนั้นก็เตือนข้าราชการตำรวจทั้งหลายนะครับ ถ้าไม่ได้ร่วมจับกุม ขณะซึ่งหน้าเขาจับกุมอย่างไร อย่าลงลายมือชื่อ ใครจะว่าอะไรก็ว่าใช่ไม่ได้ผลงานก็เป็นเรื่องอนาคต นะถ้าบอกว่าทำไมไม่ร่วมทำไมไม่บันทึกร่วมกันบอกไม่ได้ไปไม่รู้ไม่ทราบสถานการณ์นะครับว่าพวกท่านนั้นทำอะไรไว้บ้าง นะจับกุมโดยชอบไหมยัดยาหรือเปล่าไปตีกินไปตีเข่านะครับหรือซ้อมทรมานอะไรมาหรือเปล่า ไอ้ตรงนี้แหละฮะมันเป็นเรื่องที่ผลกระทบนะครับดังนั้นฝากเตือนเลยนะครับทุกวันนี้ประชาชนเนี่ยเขารู้ข้อกฎหมายเยอะ นะและช่องทางที่จะมีการตรวจสอบและลงโทษเจ้าหน้าที่ที่ ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนั้นก็เยอะเช่นเดียวกัน นะก็ผ่านไปอีกหนึ่งเรื่องนึงเดี๋ยวดูข้อสอบถามและจะมาอีกเรื่องที่สามนะฮะเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ